ขอทางหน่อยนะครับ ขอทางเดินหน่อยนะครับผม ขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยนะครับ โทษนะครับหน่อยนะครับ โทษนะครับโทษนะครับ
ไม่ลืม ไม่ลืมสนุกไหมเมื่อวาน เมื่อวานสนุกไหม เขมร อ๋อ ก็สนุกดีค่ะ
ต้องสายวิ่ง
โอ้ย อย่ามาทำซึ้งนะ
ดมสิดมสิ มีดอกหนึ่งมันบานแล้วนะ มีดอกหนึ่งมันบานแล้ว
เย้มีดอกไม้ไปจัดแล้ว
เย้
ส่งการบ้านด้วยนะ ส่งการบ้านด้วยนะ
แป๊บนะ
โชว์มันหน่อยโชว์มันหน่อย
โชว์มันหน่อย โชว์โบตัน
ครับเดี๋ยวขอทางหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เชิญเลยครับ ขอทางหน่อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สนุกไหมลูกเมื่อวาน
เดี๋ยวเสยหมู
สนุกดีค่ะ
เอาถ่ายสิบอก
ทุเรียนทำอะไรหนูไม่ได้จริงๆเนาะ
เอวได้ไหมคะได้ อันนี้เก็บไว้เลยนะไม่ของฝาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบาย
ต้นขอบคุณนะครับเกือบลืม